ในทุกวันนี้นะคะเรามีคนอยู่บนโลกใบน,นี้จานวนมากมายเลยค่ะประเด็นคือเราถามตัวเองนะคะว่าเราต้องการะโดดเดียนกว่าคนเหล่านั้นหรือเปล่าถ้าเราต้องการที่จะโดดเดียนกว่าคนเหล่านั้นเราจะต้องค้นหา better version หรือเวอร์ชันที่ดีกว่าในตัวเราให้เจอค่ะและเมื่อเราเจอเวอร์ชันที่ดีกว่าในตัวเราแน่นอนค่ะคนทั่ว,วไปเขาก็จะมอบโอกาสที่ดีกว่าให้กับตัวเราเช่นเดียวกันค่ะ อาจารย์อ,อย้อยอนุทยาพิรมโยธีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนําเสนอและการสร้างภาพลักษณ์บุคคลและองค์กรค่คะอาจารย์อ้อยเป็นอาจารย์ประจําอยู่ที่สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์สนะคะถ้าท่านใดสนใจที่จะติดตามผลงานของอาจารย์อ้อยสามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Empower Thailand ได้เลยค่ะคอร์ส How to Create the Personal Branding การสร้างแบรนด์และภาพลักษณ์บุคคล ในคอสนี้นะคะอาจารย์ออยจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรู้จักร่างกายตัวเองแล้วการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองให้หาเวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าให้เจอค่ะเราจะเริ่มเรียนรู้กันตั้งแต่ในเรื่องของการยืน่นการเดินการนั่งหรือแม้แต่เรื่องของการสร้างสเสน่ห์จากบนใบหน้าหรือร่างกายที่เรามีอยู่นะคะจากนั้นคะ่ะอาจารย์ออยจะนำพาทุกท่าน ผ่านการประยุกต์ใช้ในเรื่องขององค์ความรู้ในตอนตอน้นเพื่อนำพาทุกท่านขึ้นไปนำเสนอบนเวทีได้อย่างสง่างามและเกิดภาพจำจากผู้ฟังทั่ทวไปค่ะการสร้างภาพจำในที่นี้จะทำให้เรานั้นเป็นจุดประทับใจของคนที่เขาฟังและพบเห็นเราสิ่งต่างต่อไปนี้จะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นและทำให้สปอตหล,ห,ลหลายๆดวงมาชายนิ่งไว้ที่ตัวเราเพียงจุดเดียวค่ะคอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนอ,ออนไลน์คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ที่สกิลเลนที่เดียวค่ะ